หนึ่งสอง รถมอเตอร์ไซค์ใหม่
โอ้ยสุดยอด
ไม่มีใครได้ยิน
สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีใช้รถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้คลับ12 หรือสกูปปี้คลับ12นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2024 ก่อนอื่นก็ปลดล็อกด้วยรีโมทให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วค่อยหมุน มาที่เข็ม 8 นาฬิกา เครื่องยนต์ก็จะทำงาน พอเครื่องยนต์ทำงานแล้วเกจน้ำมันที่เป็นดิจิตอลก็จะโชว์ขึ้น แล้วก็กิโลเมตรก็จะโชว์ขึ้น สำหรับตัวหมุน พอหมุนมาที่ 7 นาฬิกา ก็จะเป็นที่เปิดเบาะ พอเรากดปุ๊บ เบาะก็จะเปิดขึ้นทันที ภายใน เบาะก็จะบรรจุหมวกกันน็อกได้ 1 ชิ้น แต่พอดีมีของลูกเป็นชิ้นเล็กก็เลยซ้อนกัน ก็เลยบรรจุได้ 2 ชิ้น ดีมากเลย กว้างมากนะ ส่วนน้ำมันบรรจุได้ 4 ลิตร เติมเป็นแก๊สโซฮอล์ได้สบาย แล้วก็เติมเป็น E20 เติมเป็นเบนซิน 91 95 ได้ รถคันนี้เติม E20 นะครับ พอเติมเต็มถัง ขีดน้ำมันสีดำก็จะขึ้นมาที่ ตัว F พอน้ำมันลดลงก็จะค่อยๆลดลงทีละขีดทีละขีด จนถึงตัว E ถ้าน้ำมันใกล้จะหมดก็จะกระพริบ จุดสีดำจะกระพริบ เตือนให้เรารู้ว่าน้ำมันใกล้จะหมดแล้ว ภายใต้เบาะก็จะเป็นที่ใส่เอกสาร ป้ายวงกลม เอกสารรถ เล่มรถ แล้วก็มีไขควงกุญแจ สำหรับรถไว้ภายในใต้เบาะ สะดวกสบายมาก ส่วนเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรก พอเรากำ ดิสเบรกมันก็จะเบรกทั้งซ้ายทั้งขวา พอเรากำ ฝั่งทางซ้าย ฝั่งทางขวาก็จะ ขยับด้วย คือจะเบรกทั้งหน้าและหลังไปพร้อมๆกัน ทำให้มีความปลอดภัยสูง ส่วนตัวหน้าสุดนี้จะเป็นตัวล็อกรถ แต่ตอนนี้ เหมือนจะล็อกไม่ได้ เพราะมีสติกเกอร์ติดไว้ที่ใต้ ข้างใต้ว่า สำหรับช่างของ Honda เท่านั้นเป็นคนเปลี่ยน เบรกให้ ตกแต่งเบรกให้ ก็แสดงว่าต้องรอให้ช่าง เป็นคนทำให้ ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ ยังเบรกไม่ได้ ก็ต้องรอก่อน ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทำไมเขาถึงไม่ติดตั้งให้เสร็จทีเดียวเลย ส่วนแฮนด์ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มแตรรถ ปุ่มไฟเลี้ยวซ้ายขวาของรถ ปุ่มไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำ ส่วนแฮนด์ด้านขวาก็จะมีปุ่ม Airing Stop ปุ่มสตาร์ทรถ ปุ่ม Airing Stop ถ้ากดปุ่มมาที่ตัวเรา เวลาหยุดรถ รถก็จะหยุดโดยอัตโนมัติ แต่พอเร่งคันเร่ง รถก็จะสตาร์ทโดยอัตโนมัติ ส่วนขาตั้งรถ ถ้ายังไม่เอาขาตั้งขึ้น รถก็ยังจะสตาร์ทไม่ได้ พอเอาขาตั้งขึ้นแล้ว รถก็จะสตาร์ทได้เป็นปกติ แบตเตอรี่รถรุ่นนี้ จะอยู่ตรงที่รองเท้าพอดีกับที่เหยียบพอดี ส่วนล้อรถจะเป็นล้อแม็ก กรอบ 12 นิ้วทั้งหน้าและหลัง ล้อข้างหน้าจะเล็กกว่าล้อข้างหลังนิดหน่อยเพื่อความ balance ของรถ ยางรถจะเป็นยางตัน ถ้าเหยียบตะปูก็จะไม่รั่ว จนกว่าเราจะเอาตะปูออก ยางรถถึงจะรั่ว ท่อระบายจะระบายด้วยอากาศ ท่อเติมน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ติดๆกัน ด้านหน้ารถจะมีที่ห้อยของ ซึ่งสะดวกสบายมาก ไม่ต้องห้อยไว้ที่แฮนด์อีกต่อไป ช่องข้างหน้ารถจะเป็นที่เก็บของ เก็บแมสเก็บกุญแจได้ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ด้วย จะเป็น Type A กุญแจรูปทรงคล้ายที่ตักไอติม จะมีกรณีที่เอาไว้เปิด เบาะ ตรงข้างหน้า พอเราเปิด ตรงนี้ออกมาก็จะใช้กุญแจเปิดเบาะข้างหลังก็จะเปิดขึ้นทันที กรณีที่ไม่มีรีโมทและเปิดเบาะไม่ได้ ส่วนรหัสกุญแจต้องเก็บไว้ให้ดี อย่าให้หาย หรือไม่ก็ถ่ายรูปใส่โทรศัพท์เก็บไว้ เพราะถ้ารีโมทหาย ถ้ามีรหัสเราสามารถ นำรหัสนี้ไปทำรีโมทใหม่ได้ จอดิจิตอลหน้ารถ เมื่อเปิดรถขึ้นมาแล้ว สิ่งที่โชว์คือ เวลา กิโลเมตร แล้วก็เกจ์น้ำมัน กรณีเปิดแล้วถ้าเรายังไม่ปิด บลูทูธที่เชื่อมกับรีโมทไฟก็ยังจะติดอยู่ แต่ถ้าเราปิด รีโมท ให้เป็นปุ่มสีแดงแล้วให้เป็นไฟสีแดงแล้ว ไฟหน้ารถก็จะปิดทันที การล็อกคอรถ พอล็อกคอรถแล้ว ให้กดปุ่มรีโมทด้านบนหนึ่งครั้ง สัญญาณกันขโมยก็จะทำงานทันที และกดปุ่มแช่ประมาณ 3 วินาที สัญญาณเชื่อมก็จะหยุดทำงาน จะขึ้นไฟสีแดง แบตเตอรี่ก็จะไม่ได้ทำงาน แต่สัญญาณกันขโมยยังทำงานอยู่ พอจะกลับมาใช้รถอีกครั้ง ก็กดแช่ที่รีโมท แล้วปุ่มสีเขียวก็จะขึ้นมา แสดงว่ารถใช้งานได้ปกติ ปุ่มสัญญาณกันขโมยก็จะหายไป สัญญาณกันขโมย พอเรากดปุ่มด้านบนของรีโมทหนึ่งครั้ง จะมีไฟสีแดงกระพริบ แสดงว่าสัญญาณกันขโมยทำงานอยู่ ถ้ามีคนมางัดรถเรา รถก็จะร้องทันที กดซ้ำที่รีโมทหนึ่งครั้ง สัญญาณกันขโมยก็จะหยุดร้อง เดี๋ยวเราลองไปขี่ดูที่ถนนกันเลย ซื้อมอไซค์วันนี้วันที่เท่าไหร่8 กันยา 2567เดี๋ยวนี้จะได้อยู่ได้กี่ปี
แม่อุ้มหนูขึ้นเลย
สกูปปี้อะไรนะ
หนูไม่กล้าขึ้น
สกูปปี้คลับ2024สกูปปี้คลับ12
วันนี้นะคะหน่วยเมล่านะคะ มาซื้อมอไซค์คันใหม่นะคะ ยี่ห้อสกูปปี้ใช่ไหมลูก เอล่าชอบไหมลูก เฮ้ย หน่วยเมล่ามีรถมอไซค์คันใหม่นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ซื้อสดนะคะตัวนี้
อ๋อมอเตอร์ไซค์ใหม่จริงด้วยสีชมพู นะเอากลับบอกว่าบอกแม่ว่า แม่อยากได้รถสีชมพูเหมือนเอมมิล่าน่ะ
พูดอะไร
ไหนมาลองยืนคู่กับรถสิลูก อ่ะใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย เออ